รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดข่าวเด็ด TV ONLINE วันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปที่ตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ประชาชนเที่ยวปิ่นฟ้าฟาร์มลาดหลุมแก้ว ปีใหม่คึกคัก วันที่ 1 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายนพดล ลัดดาแย้มหรือสจ.ตุ้ย เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม กำลังดูแลความเรียบร้อยและให้บริการพี่น้องประชาชน ที่มาเที่ยวปิ่นฟ้าฟาร์ม ในวันขึ้นปีใหม่อย่างคึกคัก และต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายนพดล ลัดดาแย้ม เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม ได้ให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 1 มกราคม 2565 ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นของพุทธศักราชใหม่ ได้มีพี่น้องประชาชนนำบุตรหลานมาเที่ยวปิ่นฟ้าฟาร์ม สถานที่ท่องเที่ยววิถีเกษตร ที่มีแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี เป็นที่เที่ยวที่กิน และแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรครบวงจร อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก มีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ ร้านอาหารอร่อยๆแบ่งเป็นที่นั่งเป็นโซนๆมีทั้งหมด 4 โซน ประกอบไปด้วยโซนทิวไผ่ โซนนั่งห้อยขา โซนซุ้มริมน้ำและโซนศาลากลางน้ำ มีข้าวมันไก่ พิซซ่า ลูกชิ้น กาแฟสด ขนมเค้กและของกินอีกมากมาย ชมสัตว์ต่างๆนอกจากนี้ยังมีสินค้าทางเกษตรให้กับพี่น้องประชาชน ที่มาเที่ยวชมฟาร์ม ได้ไปหาซื้อกันในราคาย่อมเยา นอกจากนี้กระผมยังได้มอบปฏิทินของปิ่นฟ้าฟาร์มสวัสดีปีใหม่ ให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวปิ่นฟ้าฟาร์มได้นำกลับบ้านไปด้วย และต่อมานายนพดล ลัดดาแย้มหรือสจ.ตุ้ย ยังได้อวยพรปีใหม่ ประจำปี 2565 ให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงอีกด้วย สหรัฐแก้วตารายงาน
สวัสดีครับผมนพดล ลัดดาแย้มนะครับหรือสจ.ตุ้ยนะครับเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ2565นะครับขอให้คนปทุมทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับในปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้โรคโควิด -19 นะครับหายไปจากพวกเราสักทีนะครับแล้วก็เราจะได้มีการใช้ชีวิตนะครับในชีวิตประจำวันของเราอย่างปกติสักทีนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับท่านใดที่ ยังประสบปัญหานะครับในการใช้ชีวิตนะครับการประกอบอาชีพอยู่นะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งใจในการที่จะคิดดีนะครับแล้วก็พูดดีแล้วก็ทำดีนะครับผมว่าถ้าเราทำสามสิ่งนี้นะครับชีวิตของเราในปีใหม่นี้ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติมีสมาธินะครับก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองให้ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ ในฐานะของเป็นสมาชิกสภาจังหวัดนะครับทำงานร่วมกับพี่แจ๊ดนะครับพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ ก็จะตั้งใจทำงานนะครับ เพื่อพัฒนาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ให้มีความเจริญต่อไปนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นทีมงานของท่าน พลตำรวจโทคำนวณวิทย์นะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านนะครับช่วยกันพัฒนาจังหวัดปทุมธานีไปพร้อมๆกับเรานะครับเมื่อเรามีนโยบายอะไรหรือมีโครงการอะไรที่ทางจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้ ทำนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันในการที่จะร่วมกันพัฒนาจังหวัดปทุมธานีนะครับ จะได้เจริญนะครับ ไปกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ